จักหน่อยได้อยู่บ่
ส่ำนั้นซะก่อน
ใส่ปลาแดกตอนนะคะ น้ำตาลรสตำหุ่น
พอ
นี่ แม่มันส้ม เสิร์ฟไปเลยๆ นะคะ ซิมไปนำ
ปกติสิมีน้ำมะขามเปียกครับ แต่เราบ่ใส่ เพราะว่าใส่มันส้มแล้ว
แซ่บละ แล้วกัน
ครับแม่นบ่
มา
มื้อนี้ได้แนวกินกับหลายครับ มีอันพางหมากมี่เนาะ
แม่น
อันนี้เป็นใบกระโดนน้ำกับใบมะมี่
ใบมะมี่ โอ้ ตอนปลาแดกตอนนี้ เอาอันนี้เสิร์ฟนำนะคะ มดแดง
เอาเยอะส้มก็ตามเติมเอา
อืม
การ ก็เมื่อวานนี้อีก
แซ่บกว่าเมื่อวานอีก
<laughs> มื้อนี้มันทรงเครื่องเลยเนาะ
แม่น
ได้ทั้งหมดตำหมดที่คือพี่น้อง หลายๆ อย่างเลยเบิ่ง โอ้ย เป็นตาแซ่บคักมื้อนี้นะ มา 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 สู่ผู้สู่คน
โน่ปลาแดกขนาด
กินนำกันมื้อนี้
จ้ะ
เนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย วันว่างๆ ของเฮาเนาะ นี่ เอา ส่ำนี้แหละเนาะ มา กินนำกัน
มา มาค่ะทุกคน